สวัสดีทุกคนกันนะคะก็อยู่พี่ที่โปรเชนนะคะตอนนี้นะคะเราเจอเพชรแล้วนะคะก็ เราบุกถ้ำนะคะตอนแรกนะคะก็อัดยาวมากเลยนะคะแต่ว่า พื้นที่มันเต็มนะคะก็ทำให้อัดไม่ได้นะคะก็ขออภัยกันด้วยนะคะโอเคนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ไลน์นะคะโอเค เมื่อกี้นะคะเราเจอเพชรมาสี่อันนั่นเองอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะก็เห็นกันอยู่เมื่อกี้นะคะก็คือนี่โอ้โหเรามาตรงถ้ำเลยนะนี่ แล้วก็มีของให้ ยีตอนนี้นะคะเราเจอเพชรแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไป แล้วก็จะไป ครับเป็นที่ขุดนะฮะแล้วก็จะไปนรก อาจจะเป็น part หน้านะคะที่จะไปนรกนะคะเพราะว่า part นี้อาจจะยังไม่ไปนะ คือแบบว่าคลิปสองมาปุ๊บเจอเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ lapis ก็มีนะคะนี่เป็นแบบว่าถ้ำแบบโอเค โอเคนะคะ
นี่เธอหลอกใช้ฉันเหรอ ว่าเธอก็หลอกใช้ฉันเล่นงานคนที่มันหมั่นไส้ เราวินวินกันอยู่แล้ว ฉันไม่คิดที่จะลงทุน เพราะมันเลว ดูสิแม่ดูฟางกับมือฟาดหน้ายังไงไม่รู้ค่ะพี่หนูดี จะไปหลอกหนูฟาด
อ๋อ
แต่ว่าเธอยังไม่ ฉันไม่รู้ว่าคนที่เธอนั้น ที่เธอรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้กับแท่งหินที่เราปูนซีเมนต์แช่ช่องฟรีซ แค่มอง
ว้าว
มันจะมากเกินไปมันยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำ
เยอะมากเลยนะคะ
ฉันไม่เคยมีใครบอกตัวตนที่แท้จริงของเธอมาก่อน
แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะกลับบ้านยังไงนะ
เธอไม่บอกฉันได้เหรอ ว่าทำไมตอนเรียนหนังสือเธอถึงต้องมีใครคบ ไม่ใช่เพราะว่าเธอไม่อยากคบกับใคร แต่เป็นเพราะว่าคนอื่นไม่อยากคบกับคนที่ไม่เคยเห็นหัวคนอื่นไม่มีความเสียสละและไม่มี
โอเคนะเดี๋ยวเราขอ อนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะตอนนี้เราได้เพชรแล้วนะคะ
ฉันเคยเข้าหาเธอเพราะฉันต้องการเข้าหาเธอ
โอ้โห
แต่วันนี้ฉันก็มีความ
โอ้โห
เธอและคิดว่าเราสองคนจะเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวนะ